สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาเรื่องจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนวนะคะ ค่ะ มาดูความหมายของจิตวิทยาก่อนนะคะ จิตวิทยานะคะเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์และสัตว์นะคะ พฤติกรรมหมายถึงการกระทำหรือการแสดงออกต่างๆทางร่างกายนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ พฤติกรรมภายนอกและพฤติกรรมภายในนะคะ พฤติกรรมภายนอกหมาย พฤติกรรมภายนอกนะคะ จะสามารถสังเกตและตรวจสอบได้นะคะ ส่วนพฤติกรรมภายใน ได้แก่ความรู้สึก ความคิด ความจำ อารมณ์นะคะ ค่ะ ความสำคัญของจิตวิทยาการศึกษานะคะ หนึ่ง ทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์นะคะ สอง ช่วยแก้ปัญหาทางจิตนะคะ สาม สามารถเข้าใจตัดสินใจและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลในสังคมนะคะ และ สี่ ช่วยในการวางแผนการใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสมนะคะ ค่ะ จิตวิทยาการศึกษานะคะ มีจุดมุ่งหมายอยู่สามข้อนะคะ ก็คือ เพื่อให้เข้าใจ เพื่อทำนาย เพื่อควบคุมนะคะ พฤติกรรมการเรียนรู้ของมนุษย์นะคะ ในสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ มาดูแนวคิดนะคะของนักจิตวิทยานะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มโครงสร้างของจิตนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะเชื่อเรื่องจิตธาตุนะคะ เชื่อว่าพฤติกรรมเกิดจากการสั่งการของจิตนะคะ ผู้นำกลุ่มนะคะก็คือวิลเลียมวุนต์นะคะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มหน้าที่แห่งจิตนะคะ เชื่อว่าจิตมีหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมนะคะ ผู้นำกลุ่มก็คือจอห์นดิวอี้และวิลเลียมเจมส์นะคะ จอห์นดิวอี้จะเชื่อในประสบการณ์นะคะ เชื่อว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้จากการกระทำนะคะ learning by doing นะคะ วิลเลียมเจมส์นะคะ เชื่อในสัญชาตญาณ สาม ก็คือกลุ่มพฤติกรรมนิยมนะคะ เชื่อว่าพฤติกรรมเกิดจากสิ่งเร้านะคะ และการตอบสนอง กลุ่มพฤติกรรมนิยมนะคะ ก็ได้แก่ จอห์นบีวัตสันนะคะ พาฟลอฟ ทอนไดค์ สกินเนอร์นะคะ ผู้นำกลุ่มนะคะ ก็คือ จอห์นบีวัตสันนะคะ กลุ่มที่สี่นะคะ ก็คือกลุ่มจิตวิเคราะห์นะคะ เชื่อว่าจิตสำนึกและแรงขับทางเพศนะคะ มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ ผู้นำกลุ่มนะคะ ก็คือซิกมันฟรอยด์นะคะ กลุ่มจิตวิเคราะห์นะคะ ได้แบ่งจิตเป็นสาม สามส่วนนะคะ ก็คือ ส่วนที่หนึ่งก็คือ id นะคะ ก็คือสัญชาตญาณและแรงขับที่ติดตัวมาแต่กำเนิดนะคะ สองก็คือ ego นะคะ ego ก็คือส่วนควบคุมพฤติกรรมให้เหมาะสมนะคะ สามก็คือ super ego นะคะ ก็คือพฤติกรรมที่ดีในอุดมคตินะคะ ค่ะ จิตของมนุษย์นะคะ มีสามระดับนะคะ ก็คือจิตสำนึกนะคะ จิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึกนะคะ จิตสำนึกก็คือมีสติรู้ตัวนะคะ จิตใต้สำนึกไม่รู้ตัวบางขณะนะคะ และจิตไร้สำนึกนะคะ ก็คือกระทำโดยไม่รู้ตัวนะคะ กลุ่มที่ห้านะคะ ก็คือกลุ่มเกสตันนะคะ เชื่อในการศึกษาส่วนรวมมากกว่าส่วนย่อยนะคะ แนวคิดที่สำคัญก็คือการรับรู้และการหยั่งเห็นนะคะ ผู้นำกลุ่มนะคะก็คือ แม็กเวอร์ไทเมอร์นะคะ โคเลอร์ และคอฟกานะคะ กลุ่มที่หกนะคะ ก็คือกลุ่มมนุษย์นิยมนะคะ ผู้นำกลุ่มก็คือ โรเจอร์ มาสโลนะคะ และคาร์ลโรเจอร์นะคะ ค่ะ ความต้องการของมนุษย์ห้าขั้นของโรเจอร์ มาสโลนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือความต้องการทางร่างกายนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดนะคะ ซึ่งได้แก่ความหิว ความกระหายนะคะ ความต้องการทางเพศนะคะ ข้อสอบเคยถามนะคะ ว่าความต้องการของมนุษย์ห้าขั้นนะคะ ขั้นใดเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดนะคะ ก็คือความต้องการทางร่างกายนะคะ ขั้นที่สองนะคะ ก็คือความต้องการความปลอดภัยนะคะ ขั้นที่สามคือความต้องการความรักนะคะ ขั้นที่สี่ก็คือความต้องการเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ และขั้นที่ห้านะคะ ก็คือความต้องการในการยอมรับความสามารถหรือความสำเร็จนะคะ คาร์ลโรเจอร์นะคะ ก็คือมนุษย์มีตัวตนสามแบบนะคะ ก็คือตนที่ตนมองเห็น ตนตามที่เป็นจริง และตนตามอุดมการณ์นะคะ ค่ะ จิตวิทยานะคะ แบ่งเป็นสามด้านนะคะ หนึ่งก็คือจิตวิทยาด้านพัฒนาการนะคะ สอง จิตวิทยาการศึกษาและการเรียนรู้นะคะ และสาม จิตวิทยาการแนะแนวนะคะ ค่ะ มาดูจิตวิทยาการจิตวิทยาพัฒนาการกันนะคะ มาดูความหมายที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาการกันก่อนนะคะ ความเจริญงอกงาม หมายถึง การเปลี่ยนแปลงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่น น้ำหนักส่วนสูง ความหนานะคะ วุฒิภาวะนะคะ หมายถึงการเจริญเติบโตของโครงสร้างทางร่างกายนะคะ อย่างเป็นลำดับขั้นนะคะ ตามธรรมชาติจนถึงจุดสูงสุดนะคะ มีผลให้เกิดความพร้อมนะคะ ความพร้อมหมายถึงผลรวมของวุฒิภาวะนะคะ การเรียนรู้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างค่อนข้างถาวรนะคะ เนื่องมาจากการฝึกฝน ฝึกหัด หรือประสบการณ์เดิมที่มีอยู่นะคะ ค่ะ มาดูโครงสร้างบุคลิกภาพนะคะ ห้า ขั้นของซิกมันด์ฟรอยด์นะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือขั้นปากนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดถึงสองปีนะคะ ขั้นนี้เด็กจะดูดนม ดูดนิ้วนะคะ ถ้าถูกขัดขวางนะคะ โตขึ้นมาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ช่างนินทานะคะ กินจุกกินจิกนะคะ ติดบุหรี่หรือหมากฝรั่งนะคะ ขั้นที่สองนะคะ ก็คือขั้นทวารนะคะ จะอยู่ในช่วง สองถึงสาม ปีนะคะ เป็นขั้นที่ฝึกหัดขับถ่ายนะคะ ถ้าฝึกหัดอย่างเข้มนะคะ อย่างเข้มงวดเคร่งครัดนะคะ หรือถูกลงโทษนะคะ ฝึกหัดด้วยความฝืนใจนะคะ จะกลายเป็นคนตระหนี่นะคะ จู้จี้ เจ้าระเบียบนะคะ ย้ำคิดย้ำทำนะคะ ชอบทำร้ายผู้อื่น ขั้นที่สามนะคะ ก็คือขั้นเพศนะคะ อยู่ในช่วง สามถึงหก ปีนะคะ เด็กชายนะคะ จะเกิดปมโอดิปุสนะคะ ก็คือรักแม่ติดแม่นะคะ ก็คือจะทำตัวเลียนแบบพ่อนะคะ เพื่อให้แม่รักนะคะ ส่วนเด็กหญิงนะคะ ก็จะเกิดปมอิเล็กตรานะคะ ก็คือรักพ่อติดพ่อนะคะ จะทำตัวเลียนแบบแม่นะคะ เพื่อให้พ่อรักนะคะ ขั้นที่สี่ก็คือขั้นแฝงนะคะ ช่วง หกถึงสิบเอ็ด ปีนะคะ ซึ่งเป็นระยะพักนะคะ ขั้นที่ห้าก็คือขั้นสืบพันธุ์นะคะ เอ่อ ตั้งแต่ สิบสอง ปีเป็นต้นไปนะคะ เป็นช่วงวัยรุ่นนะคะ เริ่มมีวุฒิภาวะทางเพศนะคะค่ะ มาดูทฤษฎีพัฒนาการทางสังคมนะคะ แปด ขั้นของอีริกสันนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นความไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจนะคะ ก็คือตั้งแต่แรกเกิดถึงสองปีนะคะ ขั้นที่สองก็คือขั้นความเป็นตัวของตัวเอง และความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ก็คืออยู่ในช่วง สองถึงสาม ปีนะคะ ขั้นที่สามก็คือขั้นความคิดริเริ่ม หรือความรู้สึกผิดนะคะ ตั้งแต่อยู่ในช่วงแต่ สามถึงหก ปีนะคะ ขั้นที่สี่ก็คือขั้นความขยันหมั่นเพียร หรือขั้นมีปมด้อยนะคะ อยู่ในช่วง หกถึงสิบเอ็ด ปีนะคะ ขั้นที่ห้านะคะ ก็คือขั้นรู้จักตนเองนะคะ และไม่รู้จักตนเองนะคะ อยู่ในช่วง สิบสองถึงสิบแปด ปีนะคะ เป็นช่วงที่ค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ขั้นที่หกก็คือขั้นความคุ้นเคยผูกพัน และการแยกตัวเองนะคะ หรืออ้างว้างนะคะ ก็คือวัยผู้ใหญ่ตอนต้นนะคะ ขั้นที่เจ็ดก็คือขั้นห่วงชนรุ่นหลังนะคะ ก็คือหรือคิดถึงแต่ตัวเองนะคะ ก็คืออยู่ช่วงวัยผู้ใหญ่ตอนกลางนะคะ หรือวัยกลางคนนะคะ ขั้นที่แปดก็คือขั้นความรู้สึกมั่นคงทางใจนะคะ หรือท้อแท้สิ้นหวังก็คือขั้นบั้นปลายของชีวิตนะคะค่ะ มาดูทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาสี่ขั้นของเพียเจนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นประสาทรับรู้และการเคลื่อนไหวนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดถึงสองปีนะคะ ขั้นที่สองก็คือขั้นก่อนปฏิบัติการคิดนะคะ ก็อยู่ในช่วง สองถึงเจ็ด ปีนะคะ ขั้นที่สามก็คือขั้นการคิดด้านรูปรูปธรรมนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปีนะคะ ขั้นนี้เด็กจะสามารถคิดย้อนกลับได้นะคะ ขั้นที่สี่ก็คือขั้นปฏิบัติการคิดด้านนามธรรมนะคะ อยู่ในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีนะคะ คิดแบบผู้ใหญ่นะคะ ค่ะ มาดูทฤษฎีพัฒนาการทางจริยธรรมนะคะ ของโคลเบิร์กนะคะ มีสามระดับนะคะ แต่ละระดับก็จะแบ่งเป็นสองขั้นนะคะ รวมเป็นหกขั้นค่ะ ขั้นระดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือระดับก่อนมีจริยธรรมนะคะ หรือระดับก่อนกฎเกณฑ์สังคมนะคะ จะอยู่ในช่วง สองถึงสิบ ปีนะคะ ขั้นระดับที่สองนะคะ ก็คือระดับจริยธรรมตามกฎเกณฑ์ของสังคมนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงอายุ สิบ ถึง สิบหก ปีนะคะ สามนะคะ ก็คือระดับจริยธรรมตามหลักการด้วยจิตวิญญาณนะคะ หรือระดับเหนือกฎเกณฑ์ของสังคมนะคะ อยู่ในช่วง ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ค่ะ ยังไม่จบนะคะ ติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ